ปากเนี่ยถ้ามันมีคำพูดดีออกมาไม่ได้ไม่ต้องพูดสามวิธีถอดรหัสจิตวิทยาภายใน คู่ทำในสิ่งที่เราไม่ชอบเราจะพูดอย่างไรเพื่อที่จะทำให้ความรักนั้นไม่พังครูให้วิธีคิดข้อที่หนึ่งก่อนที่จะใช้คำพูดจงถามตัวเองด้วยคำถามนี้ นั่นก็คือถ้าฉันเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตา ฉันจะพูดแบบนี้หรือไม่ และเกณฑ์ที่สองก่อนที่เราจะตำหนิวิจารณ์การตำหนิวิจารณ์ซ้ำๆกลายเป็นคำดูถูกมันจะสะสมถ้าเราไม่รู้จักใช้คำพูดเพื่อถนอมความรักจำไว้เสมอว่าเราอยากพูดเพื่อให้เขาเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อให้เขาเจ็บนี่ฉันเนี่ยอยากเคลียร์กับคู่เพื่อให้เขาเข้าใจฉันหรือเพื่อให้เขาเจ็บ หลายคู่ไม่ได้คิดข้อนี้ เนี่ยคือหลักของการใช้คำพูดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการดูถูกฟังตัวอย่างนี้สมมุติคู่ลืม โดยทั่วไปจะบอกว่าทำไมลืมอีกแล้วโอ้ย ก็ฉันยุ่งไงฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้ สมมุติสามีตอบมาภรรยา ก็เพราะคุณไม่เคยทำอะไรให้มันดีไงถึงได้เป็นแบบนี้ตลอด คนตำหนิคนวิจารณ์เนี่ยดูเหนือกว่าอีกคนหนึ่ง พอดูเหนือกว่าเนี่ย เวลาในความสัมพันธ์เนี่ย มันไม่เท่าเทียมเนี่ยมันเกิดการดูถูกทันทีแล้วผู้ชายรู้สึกไงรู้ไหมสามีรู้สึกไร้ค่าไม่ได้รับการยอมรับปิดใจแล้วก็ถอนตัวเนี่ยคือรหัสจิตวิทยาภายในของมนุษย์ ถ้าคุณอยากจะสื่อสารแบบ สง่างามถนอมใจถนอมความรัก ใช้วิธีสื่อความรู้สึกของตัวเองเช่น ที่รัก วันนี้คุณลืมอีกแล้วฉันเข้าใจว่าคุณยุ่งนะคะแต่ฉันรู้สึกน้อยใจนิดหน่อย มันได้ผลมาก เพราะอะไรเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาถูกโจมตี ไม่ได้รู้สึกว่าเขาถูกดูถูกสามีก็ได้ยินแบบนี้แล้วเป็นไงขอโทษหรือว่ารู้สึกจริงๆว่าตัวเองลืมนะคะแล้วเราก็สามารถขอบคุณได้ว่าขอบคุณนะที่คุณใส่ใจ ปิดท้ายด้วยคำขอบคุณยาที่จะช่วยแก้การวิจารณ์ได้คือหนึ่งชื่นชม ขอบคุณเวลาเราสื่อถึงความรู้สึกของตัวเองมันเป็นการสื่อความรู้สึกที่เรารู้สึกในการกระทำของเขาโดยที่ไม่ลดค่าของคู่รัก บางคนอยากให้เขาเจ็บเลยคำพูดที่ไหนก็มาได้จัดการเลยเจ็บแน่นอน หนูก็หลุดบ้างบางครั้งแต่ยอมรับและฝึกใหม่เออไม่เป็นไรนะคะเราฝึกนะคะ เห็นไหมขนาดเราจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆนะ <laughs> แล้วเราจะไปเปลี่ยนคนอื่น <laughs> ไม่มีใครอยากถูกเปลี่ยนตัวเราเองยังยังเปลี่ยนตัว